เพิ่งแดดพี่น้องแดด สุดยอดแดดอีหลี อู้แดดแห้งคัก นึกว่าแต่ฝนสิตกมืดครึ้มเมื่อกี้ นี่ครับ ไส้เดือนมีแต่ตัวยาวๆครับเด็ดครึ่งอย่างเดียวครับ ตัวยาวโพดไส้เดือน ใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเออผู้ใดว่างหาใส่เบ็ดหาแนวหากินเด้อพี่น้อง มักม่วนครับ เขาหางบ่ค่อยเป็นหรอกพี่น้อง นี่แหละหางผม หางปลาเข่าปลาหน้าครับ หากินตามปลาหน้านี่แหละ อยู่กับทุ่งนาดีกว่าบ่ต้องไป หางปลาแล้ว ชีวิตย้อน ย้อนรอยเมื่อสมัยเป็นเด็กครับผม สมัยตะกี้ก็เลิกเรียนมากอะหาใส่เบ็ดพี่น้อง ขุดใส่เดือนหาใส่เบ็ดให้พ่อมัดเบ็ดให้ เฮ็ดเบ็ดให้พ่อเราเบ็ดให้ ไปนำกันหลายคนม่วนเด้ ทีมงานมาแล้วครับ ไปใส่ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่ง อยู่คนละฝากทางกัน ผมก็ใส่อยู่ฝากหนึ่ง อ่าใส่เสร็จแล้วพี่น้องลอยหลัง เสร็จเรียบร้อยครับ บ่เหลือโอ้ยห่อนครับ แต่อากาศเย็นสบายครับ ท้องทุ่งนาสีเขียวสวยงามครับผม เขาขึ้นงามอยู่ครับตอนนี้เขากำลัง เขากำลังแข็งลำต้นกำลังแข็ง ปลากะออกจากสระออกจากหยังเนี่ย พอน้ำมันท่วมฝนมันก็ตก ต่อเนื่องแฮง อยากมีจักสองสามร้อยคันไปแล้วไปใส่ หลายๆ ครับไปเบิ่งเซียนหมัก เซียนหมักใส่เบ็ดมื้อนี้ คนพาเข้าหมาย ไปเบิ่งกันไปเบิ่งพี่น้อง ปูนกำลังใส่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ใส่เหยื่อใส่เดือนคือกันครับ อยู่อยู่ติดอำเภอเลยเด้นี่ ไม่ต้องไปหากินใกล้มันนี่ครับ หากินนี่รูจมูกตัวเอง <laughs> ป้ายจมูกมา มื้อนี้บ่เหงาครับมื้อนี้มาสองคน หัวหน้าเผ่ายัง ติดเว้นอยู่ครับ มานำบ่ได้ เตียนมักยางปะถาเลยเว้ย นี่ครับ ฮะ พบกับเซียนมักครับ สวัสดี เอฟ ซี นะ
เออมื้อนี้หมานคือเก่าครับสวัสดีพี่น้องเออถ้าเบิ่ง ยามคืนบ่ละยังจะได้ นี่มันจะเริ่มต้น
หมายใหม่เนาะ
ยังได้ไม้ไม้มื้อนี้ หมานบ่หมาน
น้ำไหล น้ำไหลอยู่เนาะ
น้ำงาม
ครับ แต่เกี่ยวก็เขาคือเสียหักเหมือนแหละ
ยังไม่ปุ้ย
ใส่เดือน ดินดักแดกดักแดกอยู่ โอ้ถ้าผุนลูกมันก็ใส่อีกนะสู้ไปเบิ่ง โอ้ถ้าผุนก็มีคนใส่อยู่พี่น้อง ถ้าผุนอีกคนหนึ่ง พูนมาเงาดอกเมื่อคืนนี่นี่ พูนอยู่ใกล้ๆเพิ่นมา เพิ่นใส่อยู่ใกล้ๆเพิ่นครับ อุ้ยพี่น้อง หลุดบ่นี้ อู้ตะมัก ตะมัก ถึกแล้ว อู้หมันเซเว่นเห็นไหม พี่น้อง เดี๋ยวสิม้วนมาให้เด้อหมันเซเว่นเห็นไหมโอ้ อ้วนตูบูอยู่ไหมพ่อข้อไหม บ่ขาดดอกเขามุมปาก เฮ้ยหมันเซเว่นเห็นไหม พานมักพานมัก อ่าพี่น้องถือปลาครับ มาเบิ่งปลาหยัง เบิ่งกันเด้อปลาหยังครับโอ้ยถือปลาขะแยง ปลาขะแยงปลาขะแยง <laughs> ปลาขะแยงหน่อยครับ โอ้ยปลาขะแยงว่าจะใส่ นี่ครับพี่น้อง ปลาขะแยงหน่อยครับ ปลดปลาครับพี่น้องครับ เอ้าหมานหมาน ปลาหยังพี่น้องอู้ปลาดุก นี่ครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ถือปลาปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนครับ โดนปลาเนื้ออ่อนครับผม ปลาเนื้ออ่อนครับตัวหนึ่งครับ มานี่นะครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ปลาดุกนาครับพี่น้องอึ้งลึง อื้อ คักบ่พี่น้องเอ้ยคักบ่ งาเบิ่งพี่น้อง มาอีกแล้วครับ คุณครับคุณครับ ปลาดุกครับมื้อนี้ครับหมานแต่ปลาดุกพี่น้อง อุ้ยหมานปลาดุกครับ ปลาดุกน่าอีกแล้วครับ ตัวสวยๆครับพี่น้องครับนี่ครับ สามตัวแล้วครับปลาดุก ปลาหนึ่งอ่อนตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง ไปชมกันต่อครับอ่าครับ เบิ่งปลาพี่น้อง ของพันมักเดี๋ยวจะโต เฮ้ยปลาดุกหน่อย สำคัญเลยตัว ใส่เดียวกันเลย ของขาน้อยได้อยู่ ปลาคอสาม ปลาดุกสาม
โอ้สามผมกิน
นี่ครับ
เออแชมป์แล้ว พอสามลูกสามแชมป์
พอได้ต้มพอได้ต้มรอบแรก อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามายามเบ็ดกันได้ครับผม วันนี้เช้าที่ยี่สิบสามอากาศสดใสครับผม ท้องฟ้าโปร่งใสมากนี่ครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแสงแรกของวันครับขึ้นแล้วครับโอ้ย สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง อีกหมานแล้วครับหมานแล้วกำลังดึงขึ้นให้พี่น้องเบิ้ง ปลาดุกครับปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกไหม ปวดตับเลย เห็นปลาดุกพี่น้อง ดุกหน้าครับ โอ้ยหมานเฉาแรกเอ้ยสุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวปลดปลากันครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งขั้นเวท โง่ลงโค้ง โอ้ยเห็นละ ปลาไหลครับปลาไหลนะครับ เอ้ยพี่น้อง พอได้ปลาเขามุนด้วยครับ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ ปลาเขามุนมุนเมิดครับ อุ้ยปลาดุกใหญ่ไหมพี่น้อง ถือแล้วครับปลาดุกใหญ่ครับ ถือปลาดุกใหญ่พี่น้องอย่าหลุดเด้อ อุ้ยปลาดุกหน้าใหญ่ไหม ปาด พี่น้อง ปูดตัวปลา ปาด เห็นป่ะครับ ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ อือ ครับสรุปผลงานเมื่อคืนครับเมื่อคืนได้ปลาดุก หนึ่งสองสามสี่ปลาคอสามปลาไหลสอง เสาร์นี้เบิ่งครับ เสาร์นี้เด้อพี่น้อง ไปดูเช้านี้ครับ เช้านี้สิมานว่าพี่น้อง ปลาไหลออกมาแล้วสอง สาม นี่พี่น้องเลย นี่พี่น้องเลย แท่บ่ ครับ เดี๋ยวรอปลาดุกออกก่อนพี่น้อง ปลาดุก สองตัวครับ ตัวใหญ่ท่านออกเลยครับ เดี๋ยวปลาดุกใหญ่ออกมาก่อน ไปไหนไปไหน นี่พี่น้องปลาดุกใหญ่ ครับพี่น้องปลาดุกใหญ่ ปลาคอกับตัวใหญ่ตัวพี่กับปลาดุกปลาคอใหญ่ครับ คือเดียวเลยครับ กับยามเช้ายามเช้าสิได้ปลาดุกใหญ่ครับปลาคอใหญ่ กับปลาไหลแล้วก็ ครับ